สำบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวครับตอนนี้บ่ายเที่ยงสิบ่าย
กินข้าวกินข้าว ได้หยังกินแล้วพ่อใหญ่
ข้าวเช้าครับเอื้อยเราเอามาให้โอ้ยขอบคุณเอื้อยข่อย
ขอบคุณเอื้อยขอบคุณพี่ต้อมพี่น้อง
แล้วก็บ่ได้อยู่ปานใดก็ยังฝากแนวอยู่แนวกินมาให้น้องให้นุ่งอยู่
จักเพิ่นได้หยังมาให้แหน่พี่ ขอบคุณขอบคุณเพิ่น
งานจริงๆจักมันหยังแน่
ทั้งข้าวต้มขนม ทั้งผัก
เอ้ยมีอะไรมากินกับมากินน้ำ
หมักทั่วหมักเขียแล้วว่าแล้วกินแล้วเดี๋ยวขาบรุ่นจังเอาไปสู้แล้วกิน
ขาบลุ้นหน่อยเลย จงไว้อยู่ คนนี้เป็นคนไทยนะ
จังเอาส้มไปฝากเราก็ได้เอาส้มส้มหยังบุ
จักคืออย่างมาเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ หกจังไรพี่น้องพอยังเป็นยังยังหกกันสิ หนีฝน
เออพี่น้องเพิ่นรู้จักอยู่ดอก เฮาก็มาอยู่นำหมอลำนี่ซ้ำเฮียนเฮาเด้เฮาไปหลายกว่าไปเฮาไปอยู่เฮียนพุ่นเด้
กินนี่ กินนี่นอนนี่ติ
เฮาไปอยู่
กินนี่นอนนี่
บ้านบ่ บ้านเฮาไปอยู่บ้านสองเดือนหนึ่งเด้เฮามาอยู่พี่จักเดือนจ้ะวะ
อ๋อคันสองเดือนก็สิบสองไม่เท่าสิบสองเดือนไหม
ก็นั่นแหละ
พูดอ่ะ
เฮาก็มาอยู่พี่ก็สิบเดือน
สิบเดือนแล้ว ใช้ชีวิตทั้งรถ มีรถเป็นบ้าน กินนี่เมื่อใด เดินทางไกลก็สิ ปั่นกินอยู่นี่ละวางอยู่นี่ละกินอยู่นี่ละ
ชีวิตหมอลำก็จั่งซี้ล่ะ ผู้ใดอยู่บ่ได้ก็คืออยู่บ่ได้เด้ ผู้ใดรับบ่ได้แบบว่ารับบ่ได้
มันลำบาก
ลำบากอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นสำบายคือ คือคันสิเว้ามันบ่ได้สำบายคือเราถ่ายคลิปถ่ายหยังแค่
แม่น
แปดนาทีเด้ ยามลำบากก็ลำบากคือจั่งมื้อคืนนี่ล่ะพี่น้องแล่นหนีฝนมานึ่งพึ่งพืช
วันนี้นั่งถานอนมาขึ้นแต่ละตนทีมงานเล็กหน่อย
นั่งท่าเล่น
บ่เลิกแล้ว เลิกแล้ววันนี้เพิ่นไปอั่นให้ไปพัก เป็นอันให้ไปนอน มาที่นี่ส่วนสิเคลียร์กันได้เนาะก็เจ้ากับคือว่าล่ะมันฉุกเฉินเฮาก็ไปไสบ่ได้เฮาเลยไปขอเพิ่งเพิ่น เพิ่นก็ประงานหลายประสานงานหลายฝ่าย แต่ว่าบัดนี้บัดได้ที่แล้ว สาดที่บัดที่นี่ เปียกหมด เมื่อคืนบ่มีสาดนอน นั่งของหมอแกแม่อยู่บัดที่นี่
นี่ล่ะหม้องมันลำบาก
บ่มีสาดสินอน เออ
แต่เราก็ต้องอดทนเราใจเรามาทางนี้แล้ว แต่ว่าผู้ใดอยู่บ่ได้ก็คือออกไป
เขาเลยบอกน้อยๆว่า อดเอาหลายจังน้อยจังน้อยก็แข้งแล้วเนาะ
แต่ก็มีหลายคนได้ออกไปหลาย เขามาใหม่ก็หลาย
บ่ไหวบ่สู้ว่าติ
อยู่กับว่าความอดทน ว่าสิ ทนความลำบากได้บ่ คันสิเว้าเนาะพี่น้องคันเราบ่ดังนี่เราบ่ได้สำบายเดะ
แม่น ทั้งเต้นบ้ำล่ะ
เนาะ แม่นเทิงเต้นเทิงซุอย่างบ่มีเงินก็เฮ็ดซุอย่างเดะจั่งเด็กน้อยแดนเซอร์นี่แหล้วเขา เขามาหาเงินคักคักเดะ
ว่าอยู่ได้ตั้งเวทีพุ่นเด้อจักกี้
เทิงกางเต็นท์เทิงรับซักเสื้อซักผ้าซักชุด อุ้ยเอาซุอย่างเดะพี่น้อง
กางเต็นท์กางเต็นท์
คันสิเว้าค่าแรงก็ได้หลายอยู่สี่ห้า สี่ห้าร้อยแต่ว่าค่ากินก็แพงเดะบัดนี้พี่น้อง
แม่น
ไหนสิข้าวต้มขนมไหนสิกินซื้อน้ำ
พู้นแหล้ว เข้าห้องน้ำก็ได้เสียบัดนี้
แม่น อาบน้ำเข้าห้องน้ำทุกอย่าง เป็นเงินหมดซุมื้อนี้พี่น้อง นี่ล่ะ
เอื้อยก็เด้อจ้ะ จักได้หยังมาฝากน้องฝากนุ่ง
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
อืม
เอากินพ่อใหญ่เนี่ย
เอากุ้ง
โอ้ย
เอากุ้งมาให้แม่ติง
เจ้าอย่าเฮ็ดเหี่ยหลาย น้ำมัน <laughs> ตัก โอ้ย
เอาน้ำ เป็นแนวแซ่บๆ เลยเราบ่ได้อยู่เราก็ ฝากมาให้ ถ้าหมอนัดกันนะ แล้วรถทางเวทีเขาคือบ่ทันมาอยู่นี่
เอ้าข่อยยังว่าบ่าย เจ้าบ่เชื่อข่อยเนาะพี่น้องพอหยุดว่าเล่นหาเล่น เล่นกันกับแม่ติ่งว่าห้าโมงพะนะ แม่ติ่งว่าบ่ายจั่งใดก็บ่ายถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อข่อย
ทางห่างไกลบ่แม่นสี่ร้อยกว่าโล
หึ สี่ร้อยแล้วเติมศูนย์ไปใส่
อำนาจไปนำ จี พี เอส ตัวนะ จัก
จี พี เอส
จักพาหมุนไปไส
จี พี เอส เฮ็ดไรบ่หรือ จี พี เอสไผ
อืม
ปักหมุด
แม่นแต่มาฮอดนี่แล้วว่าอีกยี่สิบหกกิโลเดี๋ยวเห็นรถจอดอยู่นี่ อีกยี่สิบหกกิโลพุ่นนะ
แม่นบ่แม่นเลาปักหมุดเองหรือปักหมุดยายไล
อืม
ปักหมุด
ปักไปได้กันไปพูดเพราะว่าเขาเขาให้ไปกลับอยู่พุ่นไหมอำเภอบ้านเข้าพุ่นไหมโอ้อำเภอหนองบัวระเวพุ่นไหม อัน จี พี เอส ไหม จี พี เอส ปักหมุดให้ไปเลี้ยวกลับรถที่หนองบัวระเว ไปรับรถเกียร์
เขาอั่นเฝ้าอันนี้ก่อน
อืม
เฝ้าตั้งเต็นท์ก่อน
เอาแม่ติ่งมาแม่
ผู้ใดตั้งก่อนก็ได้ก่อนเออให้มันครบแปดนาทีก่อน
อืมหมดก่อนซะแล้ว
เออหมดก่อนก็กินโลดพ่อใหญ่คันเจ้ากิน ได้ ให้กินหลายๆลดหุ่นแหน่
มันคือสิลดบ่ได้ดอก
โหบ่มีหม้องใส่แล้ว หุ่นบ่งามแล้ว
ผัดหยังก็คะน้าหมูกรอบจ้ะ
อืม
มันไปแต่หมดแต่แล้วมันคือบ่มากันมาเอาลังลง
ทันได้ลงจากรถบัสไปบุ
หึ
ทันได้ลงจากรถบัสหมดไป
บ่ คืออยู่ได้แต่เรานั่งอยู่ซื่อก็ร้อนไปยัง น้อยน้อยตกน้ำมื้อคืนท่วมคุบเลย
จักปีบุ คือผู้น้อยกว่าหมู่แท้บุ แต่ว่าเต้นเก่งแต่ว่าหล่อนเต้นเก่งเดะ
อืม
กะเทยน้อยพี่น้อง วงสอง แต่นางรู้จักความเดะมาฮอดก็หวัดดีผู้นั้นผู้นี้เดะแกรู้จักความเดะ
อืม
ได้ญ้องอยู่เดะ คันรู้จักความก็คือรู้จักความเราก็ได้ญ้องเดะเนาะ
เนี่ย ผู้ใหญ่ก็เมตตาตั่ว
จับดีดีพ่อใหญ่
เด็กเล็กเด็กน้อย
มันมันจะเหี่ย
หาปลาหมึกก่อนแม่ติ่งเลาบ่กินปลาหมึก
อืม
เลากินแต่กุ้ง
มื้อนี้บ่มีหม้องอยู่พี่น้องอยู่เทิงรถ สถานที่ก็
ร้อนก็ ร้อนก็ร้อน
อือ สถานที่บ่มีหม้องอยู่ ศาลาเพิ่นก็ เต็มแล้ว หม้องเต็มหม้องกลางเวทีก็เต็มแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง